โอ้ หลายทุ่มแล้วนี่นา
เฮ้ยนอ เกิดมามีเวรมีกรรมอายุจนจะสี่สิบแล้วยังต้องมากวาดบ้านกวาดช่อง เฮ้ย ลูกเต่ามีก็พึ่งอะไรไม่ได้ ลูกบ้านอื่นน่ะมาช่วยพ่อช่วยแม่ทำการทำงานเป็นหมอเป็นครูเป็นพยาบาลเขาก็ยังช่วยพ่อแม่ทำงานลูกบ้านเรานี่สิทำงานทำอะไรก็ไม่รู้เปิดแต่คอมเปิดคอมทั้งวันไม่รู้เอาเงินมาจากไหน ขายยาทางอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย เห็นแล้วอะหนักใจ เฮ้ยเนี่ยลูกยายพรข้างบ้านเขาดีเป็นลูกประเสริฐเป็นบุญของเขา พ่อแม่ไม่อยู่กับเอง ตลอดนะแม่ แม่รักแกหวังดี หวังดีกับแกทั้งนั้นไม่ใช่ว่าบ่นแกหรอก แม่ต้องตื่นมาตั้งแต่เที่ยงคืนนะถ้าเป็นเองนะเองทำไม่ได้ เชื่อไหม แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่ละเมื่อยังนอนเป